สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดี พ่อแม่พี่น้องต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสตางค์เมืองสยามนะครับช่องสตางค์เมืองสยามก็จะเป็นช่องที่ แบ่งปันความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านเหมือนเคยนะครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้อาจจะต้องมีการขอเปลี่ยนชื่อช่องนิดหน่อยนะครับก็เนื่องจากว่ามีการ เขาเรียกว่ามีการอาจจะมีการปิด การมองเห็นนะครับก็เลยทำให้การทำคลิปลงไปทำให้มองไม่ค่อยเห็นนะครับก็สำหรับช่อง เหรียญ ช่องธนบัตร ช่องสตางค์เมือง สยามก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เป็นทางเลือกให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญธนบัตรหรือว่าของสะสมต่างๆนะครับประเภทพระเครื่อง ช่องสตางค์เมืองสยามก็หวังว่าจะได้รับเกียรติรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ทาง ช่องสตางค์เมืองสยามได้ทำการนำเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทนะครับของรัชกาลที่ 9นำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าถ้าใครมี ก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่า มีมากลักษณะนี้มีมากก็รวยมากนะครับมีทั้งความพิเศษแล้วก็ความหายากในตัวด้วยเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้ด้านหน้าก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่9นะครับในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ นี่พระพักตร์ตรงนะครับแล้วก็จะมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญกันบ้างนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกด้านหลังก็จะมีตาฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปี แล้วก็ด้านขวามีข้อความนะครับมีข้อความนี้เลข10 บาทนะครับบอกว่า10 บาท สำหรับเหรียญนี้จะมีผลิตออกมาอยู่2แบบ2บล็อกนะครับเราจะเรียกกันว่าบล็อกไทยแล้วก็บล็อกอิตาลีผลิตออกมานี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะครับว่าเหรียญนี้ผลิตเยอะความผิดพลาดความคลาดเคลื่อนก็มีนะครับโดยปกติแล้วเหรียญแบบนี้จะเป็นเหรียญเขาจะเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับก็เพราะว่าเป็นเหรียญ ที่ระลึกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแบบนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าเหรียญที่ระลึกเดี๋ยวมาดูอีกเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ความพิเศษของเหรียญนี้ลองดูให้ดีนะครับลองดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับนี่ลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าใครมีระดับนี้400 บาท300ถึง500 บาทได้เลยนะครับ มีลักษณะนี้ลองสังเกตดูให้ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่ามีราคาสูงกว่าโดยทั่วไปนะครับถ้าเป็นเหรียญ หมุนเวียนไม่ผ่านการใช้เหรียญแบบนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่80 บาทถึง100 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้เหรียญแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่15 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่มีลักษณะเอียงแบบนี้นะครับเอียงแบบนี้เลย จะมีมูลค่าสูงขึ้นมา300ถึง500 บาทนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เลยนำมาให้ดูอีกครั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องลองดูนะครับตั้งตรงๆและจับหมุนแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะของการเอียง ลักษณะของการเอียงนะครับ เห็นไหมครับจับแบบนี้นะครับ ตั้งตรงๆแบบนี้แล้วหมุนดู ถ้าเป็นแบบนี้ราคา300ถึง500 บาทสูงเลยทีเดียวนะครับ ครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คาดหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์กันเอาไว้ศึกษาข้อมูลการขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ